สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะว่าพังลาวทางบางไทย ทางต่างประเทศก็ดีเนาะมารับชมนำกันทางสาวแก้ว ก็ได้เดินทางมาทางบ้านหนองผือเนาะมาหาครอบครัวหนึ่ง ที่เนี่ยพ่อบ้านเพิ่นแนะนำมาเนาะว่ามีครอบครัวหนึ่งที่ทุกข์ยากเนาะแล้วก็ บ่มีหยังเนาะ เดี๋ยวนี้ก็ได้ไปรับชมฟังกันแล้วไปรับชมกันได้เลยเนาะ ไปถามไทยเพิ่นเนาะว่าเป็นการเป็นมาเป็นอยู่เพิ่นเป็นอะไรเนาะ
โอ้
โดยเป็นไหนมาพี่แม่ โดยสบายดีแม่
ไหนไหนไหน มาตะมัดอยู่ไหน
อันนี้ก็นายบ้านเพิ่น
อันนี้ก็ในบ้านเพิ่น
เนาะ
เออ
นี่เนาะโดยสบายดีนะบ้าน
เจ้าสบายดี
สบายดีนะแม่
เออ
โดย ถามเด้อ
เบิ่งนี่
อะไรแม่ เด็กแม่ชื่ออย่างเนาะ
มือไม่แอะ ยังย่อมไปกี่
ย่ำ
อืม
ชื่อยมโดยแม่อายุจักปีแล้ว
หยอนี่นี่ก็
จักแล้วจักไปแล้ว
มง หกสิบปลายปีเลยหกสิบ
โดย
หักแล้ว
ห้าปีเลยแหละ
เดี๋ยวนี้แม่อยู่กับไผเนาะ
เบิ่งเลยสิ อยู่ผู้เดียวคอย
อยู่ผู้เดียว
แม่ก็ตายพ่อก็ตาย
บ่มีลูกมีผัวเนาะ
บ่
โดยโอ้นายตนสงสารเนาะ
อ่าอ่า
แม่อัน ข้าวน้ำจ้ำปลาแม่กินน้ำใสอยู่น้ำใสเนาะ
อ่า
โดยมาจ้าเธอตะเละเป็นกี่กุชาเอ้ยกี่
บ่ตังกิน
อืม
ข้าวก็คือข้อ ขอน้ำบานเมืองพุทธ
ขอน้ำเบื่อน้ำน่องกินเนาะน้ำซาบ้านซ้ำ
บ้านผักชีบ้านน้ำมอง
นั่นกินเนาะ
บ้านด่วนขอเนี่ย
เลย บ่มีบ่อนเพิ่งพาอาศัยเนาะเลยเพิ่งพาอาศัยซาบ้านเฮาเนี่ยเนาะ
กินที่เช้าอืม อืม
โดย
นี่เหือนมันเหือน
เบิ่งจากการการเบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งครับส้มเบิ่งบอนอยู่บอนเศร้าเพิ่นเด้อ
นี่เรื่องเลย
บอนเฮือนซานเพิ่นอยู่ ว่าเมื่อไรเป็นไงพี่น้อง หลังคาก็หัว
หัวมันนะฝนตกมีบนอนนะเห็นผม
สังกะสีเวลา เวลาฝนตกฝนหยางมาได้แม่อยู่ในใดเนาะ
ได้นอนแล้วตกเลย ไม่นอนไปยุก
<laughs> นอน
เอานอนไปยุกเออ
นอนในแจ้นี่แหละเหรอวะ
เอาในแจนี่แหละ
อืม
โดย
มันตก
อันนี้แม่ก็ได้อยู่ผู้เดียวเนาะอ้าเบิ่งในเฮือนเพิ่นน่ะเด้อ
แม่ก็ตายพ่อก็ตาย
โดย
อายก็ตาย
แม่บ่เคยมีลูกมีผัวจักเทื่อบ่บ่เคยมี
บ่มี
เออ
ผัวบ่
อยู่คนเดียวคอยนี่แหละ
อยู่ผู้เดียว แต่ละมื้อ แต่ละมื้อนี่แสดงว่าแม่นี่หาขอข้าวกินเนาะไปมื้อวันๆเนาะ
เออ
โดย
นาพอดี
ขอเขา
เป็นนั่นนะ
บึงเงินนี่
มันได้ประมาณระวังลุ่มมันก็มันก็ได้อยู่ประมาณระวัง
บึงเลย ตกแล้วก็แจ๊บแจ๊บ
โดยเฮือนซ่านเพิ่นอยู่เนาะ
สองเดือนมันจึงบ่ได้ วางลุ่มมันบ่ได้
และอันว่าอาการแม่ ขอถามแน่เนาะอันว่าแข้งแม่นี่ขออนุญาตถามแข้งแม่เป็นหยังเนาะมันจัง
ขออนุญาต
อืม
หนึ่งตลิดลองเป็นโรกตะอะ
เป็นแบบนี้เนาะ
เอาเอาเอาให้เบิ่งเลยแม่
ตังไร เออ
นี่โดย
โรกตะตลิดเอง
โอ้บางในพี่น้องเนาะอ้อตีนเรา
เม่น
เออมิน
เป็นหยังเนาะ
เถิกเม่น
ถึกมิน
ไม่ใช่ยา
ถึก ถึกมินเสีย
โดย
แต่
หญ้า
แม่ก็เล่ามา
ข่าวชกสงครามพุ่นนะ
เออ
โดยโดยโดย
เออ
เสียยาเถิกนี่
ตีนกับ
ไปเหยียบมินกระตอเขา
แต่ข้าวแต่กี้เนาะไปให้เสียหญ้าหาอยู่หากินเนาะ
แม่แหละ
เย็ดพ้นลงพ้น
โดยไปหาอยู่หากินแล้วก็ถึกมิ้นเนาะ
เออ
แสนความทรมานบ่ธรรมดาแล้วก็เนาะ
โดย
เออ
เจ็บทรมานเนาะแม่เนาะโอ้ยตายตนแล้วเนาะบ่มีไผเบิ่งผ้าใส่เนาะ
น้ำจากเพื่อกับหิวน้ำ
เออนี่ก็มึงเลย
โดย
เต้ๆหิวเอาน้ำ
อยู่ผู้เดียวเนาะอ๋
เพื่อนให้เพื่อนให้
อยู่บน
อ
มันเถื่อกับมันหิวเอา
เออ
พอได้กินน้ำตกหนึ่งสองตกนี่คือไปตั้งน้ำแล้วให้ตกน้ำปะไว้นะ
เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อไป มีใจใส่ศรัทธามาช่วยแม่เฒ่า
อืม
แม่เฒ่ายม
แม่เฒ่ายุ่มเนี่ยเด้อ
เท่ายม
เราอยู่คนเดียวแข้งกะกุดเนี่ยนะพี่น้องบ่มีตีน
ทั้งบ้านหนองผือ
ทางบ้านหนองผือพี่เด้อไปมี
อยู่
ถ้าว่าติดต่อมาบ่ได้
ใจใส่ศรัทธาติดต่อมาทางสาวแก้ว บ้านเฮานี่เด้อ
เขาไปก็
โดย
เขาไม่ได้กิน
อ่ะ
นี่ก็พอตกแจ๊บแจ๊บนะ
ฉันเฮาก็สิได้ไปรับส้มเฮือนเพิ่นเนาะ
อืม
โดย สิได้การรับส้มเฮือนเพิ่นพี่น้อง ว่าเฮือนเพิ่นเป็นอะไรเนาะ มาเบิ่งนำกันเลย
เปิดเฮือนมันนะ เปิดข้างในน่ะ เป็นยังดอก
บ่อนอยู่เพิ่นเนาะ
คือในบ้าน
นี่คือในบ้านเพิ่นพาขึ้นเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้มีการตัวกันอย่างแด้
อ๋อ
เรื่องจริง
เรื่องจริงเลยนี่นะพี่น้อง
แล้วก็
นี่ก็ไม่ได้ไม่ได้อยู่
เอานิ้วขึ้นไปเบิ่งก็ได้
อืมได้บ่วันนี้
ไม่
ได้ได้เด้อ
แล้วได้ละ
เลยก็นี่
โดย
นี่
ขอโทษขออภัยเด้อเขาขึ้นเฮือนขึ้นซานเด้
ใช่ ขึ้นแล้วนะ
เพราะว่าเราอยู่คนเดียวอะเนาะ
อ เบิ่งไงพี่น้องอ๋อบ่อนอยู่เพิ่นน่ะนะพี่น้อง
จะเอาอะไร อะไร
อีตนเพิ่นหลายหลายเนาะ
ไป
ก็ได้นี่เท่าเลยไทย
ไป
เบิ่งในเบิ่งในการเพิ่งบ่อนอยู่
อะไร
แต่เฮ็ดนี่
อาศัยเพิ่นนี่นะพี่น้อง
จะน้อยมันมาใช่อีก
อ้าบ่อนอยู่บ่อนเศร้าเพิ่น
นี่นะมันมาขับตัวนั้นจะน้อยมันมาออกตัวนี้
โดยอ๋อ เบิ่งในพี่น้อง
ตึกเจ้ามนมัดไฟมนมัดมือนั้น
ตาอีตนแม่เฒ่ายุ่มเนาะ
เออแม่นแหละ
เราอยู่คนเดียวเนาะบ่มีลูกมีหลานเนาะบ่มีลูกมีผัวเนาะ
เจ้าแม่นแหละ
เราเป็นแม่กระแรงเนาะ คนบ่มีลูกมีผัว
แม่ก็ได้ก็แม่นนะ
บ่ได้เอาผัวจักเทื่อเนาะ
บ่
โดย มาสมเฮือนซ่านเพิ่น
อยู่
แบบนี้แหละเนาะ โดย แล อันแต่ละมื้อนะแม่กินข้าวกับหยังเนาะอิ่มเต็มอยู่บ่กินข้าวน่ะเนาะ
บ่ได้อิ่มแล้วแต่ไงไงไม่จารเวกโรกก็ด้อยแหละมั้ง
ว่าระเบิด
อืมผม
ไม่มันไม่นาน
ให้หน้าตะกร้าก็บ่มีเนาะแม่เนาะ
เออ
โดยว่าสิ
กินข้าว
โดยไป
แลให้หน้าตะกร้าแม่น่ะบ่มีเนาะ
โดยไป
โดย
บ่มีอยู่คนเดียวเนาะทุกข์ยากลำบากเนาะ แม่บ่มีให้มี
โดยไปกี่
นี่อยู่เฮือนหนึ่งมันได้อยู่
นา
มันมีนี่นี่นี่ มันตกกับพุ่น แจกแจกแล้วมันตก
ยามฝนตกผ้าลงฝนตกยากลำบากแล้วเนาะ มีบนอยู่บนเช่าเนาะ โดย
บ่ แต่ยาม
บัดเจ็บไข้ได้พยาธิเลยแม่แม่ไปแนวไรเนาะ
ยามฝนตกลิ้นเข้าอยู่ถึงเนาะ อยู่พี่บ่ทุกคน
มึงในพี่น้องแข่งดาวเนาะ โอ้ต่อยตนละลาย วันนี้ทางสาวแก้วกับบ่มีอย่างหลายเนาะสีมอบให้แม่เนาะ มีแต่ สิเอานมเห็นแล้วให้แม่เนาะอ่ะ
นบแม่ อืม
ของขวัญเล็กๆน้อยๆเด้อ
ขอบใจไปกี่ ขอบใจไปกี่
สาวแก้วก็ยังบ่มีอย่างหลายมาให้แม่มีแต่นม
นบมือ
นี่ก็ซอยเนี่ยมาให้แม่เนาะ
โดยไปกี่
กันสั้นลูกก็สิได้ขอลาเมื่อเด้อแม่เด้อ
โดยไปกี่
สบายดีเด้อแม่เด้อ
โดยไปกี่
จะเอาเข้ามาแว่
เนาะพี่น้องเนาะเฮือนซานเพิ่นเนาะโอ้ย มาเบิ่งกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งเฮือนเบิ่งซานเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ อ้าเพิ่นน่ะผาไม่เหี้ยก็ขาดขาดเนาะ อ่ะอ้า ผาไม่เหี้ยขาด แล้วอยู่คนเดียวแล้วบ่มีไผเนาะ บ่มีลูกมีผัวเนาะอาศัยชาวบ้านพอ หากินอาศัยชาวบ้านทางพ่อบ้านเพิ่นอย่างเพิ่นแล้วเฮ็ดอยู่ซอยเนาะซอยอยู่ซอยกินหาอยู่หากินมาให้เราเนาะ เพราะว่าอีตนลาว ลาวก็เฒ่าแล้ว ฮอดหกสิบปีแล้ว ก็ยังบ่มีผู้เบิ่งเนาะเพราะว่าบ่มีลูกมีเต้าบ่มีลูกมีผัวเนาะ โอ้ย มาฮอดนี่สาวแก้วก็สิได้ขอลาเนาะ แต่เท่านี้เนาะจ้าสบายดี